เปิดเตายังเนี่ย
ไม่เปิดเอาอันนี้ก่อน ต้มไข่ก่อน
ต้มไข่ยังเนี่ย
จะเอาใส่เลยปะล่ะ
เปิดยัง
เดี๋ยวเลี้ยว
เปิดแล้วเนี่ยนะ กูยังไม่ อ๋อไม่ได้เสียบปลั๊ก
เชฟครับ
ครับ
หั่นหัวหอมเป็นไงบ้างครับ
หอมครับ
หั่นหัวนี่มันต้องหั่นเล็กแค่ไหนครับ
แทงแม่ง
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนสู่ Kitchen Stadium แห่งเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยศึกการประชันฝีมือของเหล่าบรรดาเชฟระดับมืออาชีพ ที่มาช่วงชิงความเป็นหนึ่งใน Iron Chef Thailand
คุณชาคริตครับตอนนี้เชฟเจกำลังหั่นหัวหอมเพื่อที่จะไปทำข้าวหน้าเนื้อแล้วครับ ครับ
เฮ้ย สามหัวเฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยเสียงอะไรติดเสียงอะไร ไมโครเวฟ หรือว่าปลั๊กไมโครเวฟอยู่ไหน
หยอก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 
เป็นเชฟเขาไม่กลัวน้ำมันเหรอ
เยี่ยม
คุณชาคริตครับตอนนี้เชฟเจกำลังเอาเนยเข้าไปผัดกับหัวหอมเพื่อกลิ่นที่หอมใช่ไหมครับ
ไม่อะไอ้เนยแม่งมีเนยที่เหี้ยเอามาใช้
เอา
น้ำมัน
โอ้โหโอ้โห
ลงพื้นลงพื้น มันคือการรีดน้ำ
อ๋อไหนอธิบายหน่อยครับ
คือเกลือมันมี Na กับ Cl ใช่ปะ
อ่า
ถ้า Na โดนน้ำก็ระเบิด ถ้า Cl โดนน้ำก็ระเบิด
ไหนคนนี้เรียนหมอมาเหรอ
เกี่ยวอะไรวะ กินมันเหล้าเหรอ
เฮ้ยสีได้อยู่เนี่ย แล้วรสชาติอะ
แอมโบไร
ไม่รู้อ่ะ
นี่เนื้ออะไรครับเชฟ
ในกาวิวครับ กามีกามีตาฟรี กับกันนะกาวิว A5 ครับ
เชลลองได้ปะ
ทำเหี้ยอะไรวะ ไอสัตว์
Fuck you doing?
ไม่กินกับซอสเหรอ
อันนี้เชฟเจกำลังจัดจานแล้วนะฮะ
จาน
มึงไม่เอาเข้าเตาอบจริงๆเหรอ
เหนียว
แต่มึงใส่ถ่านมาแล้วนะ ฮะ
มึงคิดอะไร
ไม่ก็มันใส่ถ่านมาแล้วไง
จานเบลเกลือไทยวันนี้จาน
อ้าวกูเอาก็ได้ เอาไป เอามีดไม่คม
แข็งแม่ง
โอ้
พี่รับมีดมานะ
นี่เกี่ยวอะไรกับอาหารเนี่ย ไม่เกี่ยว
เราควรเปิดร้านอาหารว่ะ
เชฟเจได้ทำหัวหอม charcoal เสร็จแล้วใช่ไหมครับเชฟ
ไม่
อันนี้ charcoal
ไอ้กูเอาน้ำออก
อ๋อเอาน้ำออก
เออเดี๋ยวน้ำออกจากกระทะกูเกลียดล้างไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องบนเตาแล้วเว้ยร้อนพอแล้วไอ้เหี้ยเชื่อกูเว้ยเดี๋ยวมันไหม้แม่งร้อนเลย เออได้แล้วไอ้เหี้ย
กูล้างกระทะใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยพอละ
โอ้ยโอ้ยเบาหน่อยเชฟ
ได้ดอกไม้ก็เลยแบบ
ฮะมึงเอาดอกไม้ลงไปทำไมเนี่ย
กูบอกว่าคิดว่าเรากูลืมดอกไม้เมื่อกี้
ควันเต็มเลย ดูดิควันเต็มบ้าน
ไม่เป็นไรไปตายไอ้เหี้ยอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้โห ควัน กูมากินข้าวเชลบี้มื้อเดียวเหมือนสูบบุหรี่ไป10 เดือน
เฮ้ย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 บ่นเว้ยบ่นมีคนบ่นเว้ย
อะไรนะ พัดลมพัดลมจะวิ่งพัดลมเปล่าเฮ้ยมีใครมาไล่ลมนี้
เดี๋ยวกูไป
ไหนอะมันจะเปิดได้ไงวะวิน
มึงก็เสียบปลั๊ก
ปั๊มอยู่ไหนอะ
เป็นไงบ้างครับเชฟ เมนูที่ตัวเองท
อร่อยครับ
โอ้ไป
เอา รู้หน่อย
ร้อนว่ะ
ไอ้เหี้ยวินอยู่ไหน
ใครไปถ่ายกระทะไหม
ไอ้เหี้ย
ใครว่าไม่ถ่ายกระทะไหม
หน่อยไม่เจอ
เดี๋ยวดูมันเปิดลิปตัน
เอ้ยเหม็นเชฟอ่ะเชฟปะดึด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 ครับผมเชฟ import จากแคนาดาครับ
Hello.
ำใส่เลย
มันจะใส่ยังไงหมดวะ
ใส่ของกระทะเลยเลยใส่ลองมึงลองวางไว้ก่อนเลย
เออ
ใส่แล้วไหวอยู่เว้ย
เออดูไม่ทำงงไม่ทำงานนี่เอาไปใช้มึงไงควาย
เอา
อย่าบ่นอย่าบ่น
แผนกล้างจาน
อย่าบ่น
เออไม่บ่นกันได้
เออแดกข้าวไปแล้วอย่าบ่นนะ
ไอ้สัส เฮ้ย ล้างจานเสร็จแล้วนะครับ